สำหรับใครที่เป็นกังวลในเรื่องของสรรพากรกำลังจะแก้ไขกฎหมายนะครับให้เก็บภาษีนะครับจากหุ้นต่างประเทศด้วยเนี่ยนะครับจะบอกว่าณวันนี้นะครับ18 กันยา 2567 นะสิ่งที่เราทำได้นะครับก็คือย้ายเงินของเราเนี่ยมาลงทุนในกองทุนรวมนะครับซึ่งกรณีนี้เนี่ยจริงๆจะบอกว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นลงทุนยังไม่มากนะครับ เงินยังเอาเป็นว่าพอร์ตไซส์น่าจะยังไม่เกินสัก10ล้านเนี่ยนะ สมมุติว่าเราได้กำไรเยอะมากเลยนะก็คือเราได้ 20% นะครับเรา 20% ของ10ล้านเนี่ยก็คือ2ล้านนะครับใน2ล้านบาทตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องโดนภาษีจริงๆนะฮะมันก็ยังไม่ได้ถึง tier สูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็อาจจะยังไม่ได้ต้องกังวลแต่คือถ้าไซส์พอร์ตเราขนาดประมาณอย่างเงี้ยนะครับเราอาจจะโยกมาตรงที่กองทุนก็ได้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยการลงทุนในกองทุนรวมนะครับที่มีขายในไทยนะเราจะไม่ต้องเสียภาษีในส่วนของกำไรนะครับณกฎหมายวันนี้นะครับซึ่งในอนาคตมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับสำหรับใครที่คิดว่ากองทุนรวมเนี่ยมันไม่ใช่ way ของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูในประเด็นที่2ต่อไปนะครับ